ไปต่อกันที่จังหวัดหนองคายครับ อำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายนะครับจัดกิจกรรมปั่นตามรอยนาคาประจำปี 2567 เพื่อเป็นการส่งเสริมและยกระดับมาตรฐานการท่องเที่ยวมีนักปั่นทั้งในพื้นที่และพื้นที่ใกล้เคียงนะครับร่วมกิจกรรมปั่นตามรอยนาคาเป็นจำนวนมากครับ ที่เวทีลานเบิกฟ้า 3 อำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายนายถาวรสังขมานนายอำเภอโพนพิสัยเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการหนองคายเมืองแห่งการท่องเที่ยวกิจกรรมส่งเสริมสนับสนุนประเพณีออกพรรษาและบั้งไฟพญานาคโลกกิจกรรมย่อยนะครับกิจกรรมปั่นตามรอยนาคาที่อำเภอโพนพิสัยโดยเทศบาลตำบลโพนพิสัยร่วมกับเครือข่ายและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดให้มีขึ้น โดยเริ่มต้นปั่นจากลานนาคาเบิกฟ้า 3 ไปตามเส้นทางอำเภอโพนพิสัยถึงอำเภอรัตนวาปีมีจุดพักตามเส้นทาง 3 จุดคือที่วัดบ้านท่าใหม่จุดที่2นะครับที่วัดมัชฌิมาวาสหรือว่าวัดหนองกุ้งบ้านหนองกุ้งเหนือและจุดที่3เนี่ยที่พุทธอุทยานนานาชาติปทุมรัฐธรรมเจดีย์จากนั้นนะครับย้อนกลับมาที่ลานพญา ขออภัยครับจากนั้นย้อนกลับมาที่ลานนาคาเบิกฟ้า 3 ที่เป็นจุดเริ่มต้นและเป็นจุดสิ้นสุดมีนักปั่นทั้งในพื้นที่และพื้นที่ใกล้เคียงมาร่วมกิจกรรมปั่นตามรอยนาคาเป็นจำนวนมาก นอกจากนี้นะครับยังมีหวานหวาน อรุณนภาพานิจจรูนนางเอกจราครเจ้าของฉายานางฟ้านักปั่นมาร่วมงานและทำคอนเทนต์เพื่อนำไปเผยแพร่ผ่านสื่อโซเชียลอีกด้วย
นายแพทย์สรร สุนทรธนากุลค่ะ นายกเทศมนตรีตำบลโพนพิสัยกล่าวค่ะว่า โครงการหนองคายเมืองแห่งการท่องเที่ยว The City of Tourism กิจกรรมส่งเสริมสนับสนุนประเพณีออกพรรษา และบั้งไฟพญานาคโลก กิจกรรมย่อยกิจกรรมปั่นตามรอยนาคาที่จัดให้มีขึ้นในครั้งนี้ค่ะ เพื่อเป็นการส่งเสริมและยกระดับมาตรฐานการท่องเที่ยวแบบมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน ตามนโยบายรัฐบาล เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการท่องเที่ยว และเพื่อส่งเสริมการตลาดและการประชาสัมพันธ์ในระดับจังหวัดและภูมิภาค ให้มีความโดดเด่นทางด้านศักยภาพ ตลอดจนวิถีชีวิต อีกทั้งยังเป็นการเพิ่มรายได้ให้กับประชาชนในพื้นที่ด้วยค่ะ